ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสิรินธร ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ภายใต้การบริหารงานโดยนางเมตราสารการ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสิรินธร มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนประกอบด้วย หนึ่ง นางเมตราสารการ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสิรินธร สอง นางชรินทิพย์ศรีใสคำ ครูผู้ช่วย สาม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน สองคน สี่ ครูกศน.ตำบลจำนวน แปด คน ห้า ครูศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน ห้า คน หก ครูผู้สอนคนพิการจำนวน หนึ่ง คน เจ็ด บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน แปด พนักงานบริการจำนวน สอง คน จากวิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสิรินธร เป็นองค์กรที่มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนในชุมชน สังคมให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถคิดเป็นทำเป็น แก้ปัญหาเป็น และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ประกอบกับนโยบายยุทธศาสตร์ และจุดเน้นของสำนักงานกศน.จึงได้ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกวัย อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสิรินธร มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอสิรินธร มีนักศึกษาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ประกอบด้วยระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่ร้อยหกสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า มี ห้า รูปแบบดังนี้ หนึ่ง On-site สอง On Air
แน่นอน การที่จะลดความ
สาม On Demand สี่ Online ห้า On Hand และมีการดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ โครงการพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำพัฒนาคุณภาพชีวิตกศน.อำเภอสิรินธร โครงการพัฒนาผู้เรียนการจัดการเรียนรู้ด้วยระบบออนไลน์ แอล เอ็ม เอส กศน.อำเภอสิรินธร โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพด้านการจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษา การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมโครงการหลักสูตรการศึกษานอกระบบในรูปแบบที่หลากหลาย ดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีการดำเนินโครงการส่งเสริมดูแลสุขภาวะอนามัยของแม่เด็กและผู้สูงอายุ โครงการเสริมสร้างความรู้และการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีการดำเนินโครงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการส่งเสริมด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดังนี้ ช่างพื้นฐาน หลักสูตรช่างปูกระเบื้อง หลักสูตรช่างไม้ หลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรช่างทำป้ายพาสบูต หลักสูตรช่างทอผ้า หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการทำปลาร้าปลาแก้ว หลักสูตรการทำเจลแอลกอฮอล์ หลักสูตรการขยายพันธุ์พืช กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่ง การทำพวงกุญแจจากเศษผ้า หลักสูตรการทำไข่เค็ม หลักสูตรการทำถาดจากต้นกก หลักสูตรการทำปลาแก้วสามรส หลักสูตรการทำกิฟต์ช็อปจากซากไม้ใต้น้ำ หลักสูตรการทำปลาวง หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการทำเฟอร์นิเจอร์จากไม้ หลักสูตรการทำปลาส้ม การศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการดำเนินโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียงแนวเกษตรธรรมชาติ กศน.อำเภอสิรินธร โครงการสืบสานปณิธานของพ่อตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการภาษาอังกฤษต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ กศน.อำเภอสิรินธร โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ การศึกษาตามอัธยาศัย มีการดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนอำเภอสิรินธร กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็กประถมวัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์